กราบสวัสดีท่านผู้ชมที่เคารพรักนะครับ อยู่กับผม HotspringCat กับเกม BlueArchive ครับ โดยคลิปนี้เราจะมาเอาใจสายผู้เริ่มต้นเล่นใหม่กันบ้างนะครับผมนะ โดยเราจะมาแนะนำตัวละครที่นิยมนะครับผมปั้นเพื่อใช้ในการผ่านด่านกันบ้างนะครับนะ และเช่นเดิมครับผมหากต้องการเติมเงินเกม BlueArchive ขอแนะนำบริการร้านเติมเงินเกมเรือจีโร่เติมเงินในแพ็กในเกมถูกกว่าเติมเอง มั่นใจปลอดภัย สนใจเติมเงินแพ็กเกจใดสามารถสอบถามได้เลยที่ inbox ลิงก์อยู่ด้านล่างคลิป คลิก เลย เอาละครับผมแต่ก่อนที่เราจะไปดูในส่วนของข้อมูลนะครับผมตัวละครที่เขานิยมปั้นในการผ่านด่านช่วงต้นเกมไปนะครับผมต้องบอกไว้ก่อนครับต้องบอกไว้ก่อนว่าเกม BlueArchive นะครับผมนะตัวละครตัวไหนก็ได้ครับผมมันผ่านได้หมดแหละหลักๆครับนะเพราะว่าพอปั้นไปสักพักหนึ่งปุ๊บพอของเราแน่นปุ๊บนะโอ้ตอนหลังๆครับเอาตัวอะไรก็ผ่านหมดแล้วครับเพราะว่าด่านทั่วไปเนี่ยเรา ศัตรูจะอ่อนมากครับผมนะคือมันเหมือนกับประมาณว่าเฮ้ยเขาตัวเกมมันอยากให้เราผ่านง่ายๆนะครับผมนะแต่แน่นอนครับผมว่าตอนที่เริ่มต้นเกมเนี่ยตัวละครเรามีไม่เยอะของ tier เราก็ต่ำแถมเกมมันผ่านง่ายเกินไปด้วย หลายๆคนก็เลยตีแป๊บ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 เลเวลก็ขึ้นไวมากครับผมผ่านด่านไวเกินไปจนไปถึงจุดที่ตัวละครของเราครับผมไม่สามารถตามด่านทันนะครับผมนะดังนั้นผมจะมาแนะนำนะครับผมตัวละครครับผมที่ถ้าหากเราปั้นแล้วจะสามารถผ่านด่านได้ง่ายขึ้นนะครับมีตัวละครตัวอะไรบ้างครับผมไปดูกันเลยดีกว่า ตัวละครที่ครับผมที่ใช้ดูก็มีดังต่อไปนี้เลยครับ เอาละครับผมโดยอย่างแรกครับผมเราจะขอพูดเป็นแต่ละสีแต่ละสีก่อนนะครับโดยตัวละครครับผมกระสุนสีแดงนะครับผมนะก็จะมีตัวละครที่นิยมปั้นและผ่านด่านง่ายๆครับผมนะก็มีประมาณนี้นะครับนะโดยหลักๆครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าเราไม่จำเป็นต้องปั้นทุกตัวนะครับผมนะไม่จำเป็นเลยนะเอาแค่มีตัวไหนมีก็ใช้ไปก่อนก็ได้นะครับนะอย่างแรกครับผมอารุครับผมอารุเนี่ยต้องบอกไว้ก่อนว่าแม้กระทั่งเป็นตัวละครเริ่มต้น3ดาวนะครับผมนะน้องแกก็ยิงแรงมาแต่ไหนแต่ไรอยู่แล้วนะโดยเฉพาะยิ่ง EX skill ครับผมยิ่งสามารถจะโจมตีนะครับผมได้ศัตรูที่เรียกว่าโดยรอบได้นะครับผม skill พื้นฐานก็ถือว่าใช้ได้ดีด้วยนะ damage ก็แรงด้วยนะครับและก็ต่อมาครับผมฮิบิกินะครับฮิบิกิถือว่าเป็นตัว top เลยนะในเรื่องของการเคลียร์ด่านช่วงต้นเกมครับผมเพราะว่าค่า cost 4ถูกมากครับและก็รัศมีการโจมตีก็ถือว่ากว้างมากและก็แรงมากครับมีจุดอ่อนก็คือความแม่นยำก็ค่อนข้างจะต่ำแต่ศัตรูช่วงต้นเกมอัตราการหลีกต่ำอยู่แล้วด้วยก็ทำให้ความแม่นยำของฮิบิกิก็เลยค่อนข้างจะเหมาะสมมากๆนะในเรื่องของการใช้งานเคลียร์ด่านต้นเกมครับ ต่อมานะครับผมตัวของนากิสะครับนากิสะที่ต้องบอกไว้ก่อนนะเป็นตัวละคร limited นะแล้วก็ค่า cost ถูกมากและก็มีทั้งโจมตีนะครับผมนะ ในส่วนของการโจมตีศัตรูและก็ลดพลังป้องกันครับผมและก็ยังมีค่าความสามารถในการรักษาด้วยเรียกว่าตัวละครตัวเดียวที่ครบเครื่องทุกตัวเลยครับผมนากิสะถือว่าโหดมากเลยแหละนะ มุสกิครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าตัวมุกกี้นี่ของเรานะครับผมนะมีค่าโจมตี EX ครับผม skill ที่ถือว่ากว้างมากๆเป็นแนวนอนทำให้โจมตีได้หลายเป้าหมายนะครับผมนั่นและก็รัศมีการโจมตีครับผมถ้าหากเล็งดีเนี่ยก็สามารถเอาได้หลายเป้าหมายเลยนะโดนได้คือเป้าหมายเดียวโดนได้2ตำแหน่งก็มีเหมือนกันครับฮินะซัมเมอร์ครับผมนะก็เป็นตัวละคร limited ที่มีค่า cost ที่ถูกแล้วก็ยิงได้ถือว่ากว้างนะครับผมนะโจมตีได้หลายเป้าหมายด้วย run skill ได้ง่ายมากครับฮารุนะนะครับผมปีใหม่ครับผมนะก็เป็นตัวละครโจมตีลักษณะประเภท random แต่ความแรงแล้วก็รัศมีการทำลายถือว่ากว้างมากๆนะครับ มิยูนะครับผมนะซัมเมอร์นะครับผมนะเป็นตัวละครแจกฟรีจากอีเวนต์นะครับผมนะกระต่ายซัมเมอร์นะครับผมนะรัศมีการโจมตีถือว่ากว้างมากค่า cost แพงไปนิดนึงแต่ก็คุ้มค่าครับผมเพราะว่าโจมตีทีเดียวนี้ถือว่าแรงแน่นอนนะครับ มิโมรินะครับผมนะอีกตัวละครหนึ่งครับผมนะที่เป็นการโจมตีนะครับผมของสีแดงนะรัศมีการโจมตีก็ถือว่ากว้างมากเช่นเดียวกัน แล้วก็ยิ่งเก็บค่า cost นานก็ยิ่งโหดขึ้นเรื่อยๆนะครับนะเราไม่จำเป็นต้องไล่ค่า cost ในส่วนของ full cost ก็ได้นะครับผมนะไล่ธรรมดาก็โหดเหมือนกันครับถือว่าเป็นหนึ่งตัวละครที่โจมตีได้กว้างมากๆตามไปด้วยนะยุสึครับผมเป็นตัวละครแจกฟรีจากอีเวนต์ maid นะครับผมนะก็ต้องบอกว่าค่า cost ถูกนะครับผมแล้วก็ damage ก็ถือว่าแรงด้วยนะมีอัตราความแม่นยำที่สูงครับถือว่าโอเคมาก ต่อไปครับผมตัวละครที่สามารถใช้แทนได้บ้างนะครับผมนะต้องบอกไว้ก่อนว่าแต่ละตัวแต่ละตัวก็ถือว่ามีข้อดีข้อเสียต่างกันพอสมควรครับอย่างแรกครับผมชิโรโกะค่า cost ถูกลงในส่วนของการทำ damage ได้ดีมากเลยนะอาคารินะครับผมนะตัวของน้องอาคาริครับผมนะเป็นหนึ่งในตัวที่2ดาวที่ราคาถือว่าคุ้มค่าในเรื่องของการปั้นครับผมเพราะว่าน้องแก damage แรงมากแต่ว่าความสามารถของน้องแกมันค่อนข้างจะต้องเสี่ยงในเรื่องของการเปอร์เซ็นต์ติดนะครับนะแต่ถ้าเกิดติดกดนี้รับประกันเลยครับแรงแน่นอนนะ ฮีน่าครับผมอันนี้แรงแต่ค่า cost ก็แพงตามไปด้วยนะครับผมนะแต่รับประกันครับผมศาสตร์แต่ละทีตายเรียบแน่นอนนะครับผมนะ โอโทริเชียร์ลีเดอร์ครับนั่นก็เป็นตัวละครที่คล้ายๆกับตัวฮีน่าเลยแต่ค่า cost ถูกกว่า damage ก็เลยเบามาด้วยนะแต่ก็เคลียร์ลูกกระจอกได้ดีมากเลยครับ เซริก้านะครับผมนะค่า cost ถูกเอาไว้ run skill นะครับผมแล้วก็ค่อยๆช่วยตีได้นะอันนี้ก็คือในส่วนของตัวละครสีแดงนะครับผมทั้งหมดที่นิยมเอามาเล่นในเรื่องของการใช้เคลียร์ด่านนะครับนะย้ำอีกรอบหนึ่งไม่ต้องปั้นทุกตัวนะครับผมนะปั้นตัวละครที่พอมีก็ถือว่าพอใช้ได้แล้วนะครับ ต่อไปนะครับผมนะสีเหลืองนะครับผมนะมีไข่บ้านะครับผมนะเชโร่ครับผมเรียกว่าตัว top เลยก็ว่าได้นะรัศมีการโจมตีกว้างมากๆนะครับผมนะแล้วก็ยังมี skill เร่งค่า cost ด้วยนะถือว่ามีประโยชน์มากเลยโนโรบินะครับผมตัวละครแจกฟรีนะครับผมนะแต่ก็ต้องไปทำ quest ออกมาด้วยครับโดยตัวของโนโรบิครับผมนะก็เป็นตัวละครที่รัศมีการโจมตีกว้างมาก แล้วก็เหมาะมากครับผมกับการต่อสู้กับพวกศัตรูเคลียร์ด่านทั่วไปครับยูรินะครับผมนะลงทุนได้คุ้มแน่นอนครับผมตัวเทพค่า cost ถูกยิง3นัดโกงมากๆต่อมานะครับผมนะบิโดรีกับโมบิครับผมสองพี่น้องไซบะนะครับผมนะก็เป็นคู่หูที่อยู่คู่กันเสมอครับ ในเรื่องของการอยู่ด้วยกันก็จะได้ stat พิเศษเพิ่มมาด้วยนะแล้วก็จะมี ability เสริมมาด้วยกันนะสองคนนี้ลงด้วยกันถือว่าเยี่ยมมากเลยครับ โมเอครับผมนะโจมตีวงกว้างนะครับผมนะมีประโยชน์มากๆเลย แล้วมานะครับผมตัวละครที่สามารถใช้แทนได้นะครับนะของสีเหลืองครับมีใครบ้างนะครับผมจุนโกะนะครับจุนโกะเนี่ยน้องแกจะยิงเป็นแนวลึกนะแต่ก็โดยรวมแล้วถือว่าโอเคเลยแหละเป็นตัวละคร LE นะครับผมนะที่ถ้าเกิดเราเล็งดีๆก็สามารถเก็บได้หลายตัวเช่นเดียวกัน ซูมิเระนะครับผมนะเป็นตัวละครที่โจมตีข้างหน้าเล็งยากนิดนึงครับผมแต่ก็ถือว่าค่าคอถูกและน้องแกก็อึดใช้ได้เลยแหละ ต่อมานะครับผมยุซึครับผมนะก็เป็นตัวละครที่เน้นในเรื่องของการทำ damage ครับเล็งดีๆก็ถือว่ามีประโยชน์เลยแหละนะ มิสกาพิโคโตะครับผมจากเรการซีรีส์นะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่ค่าคอถูกและยิงทะลุไปถึงข้างหลังเลยนะครับอายาเนะนะครับผมซัมเมอร์ครับน้องแกเป็นตัวละครที่ตีไม่สนค่าเกราะเลยนะครับผมนะถือว่าโหดมากนะในเรื่องของการไล่เคลียร์เวลาเจอศัตรูเกราะหนานะครับ เอาละครับผมตัดเข้ามาสีฟ้าสีฟ้านี่ต้องบอกไว้ก่อนว่าค่อนข้างจะยากมากครับผมเพราะว่าสีฟ้าเนี่ยตัวละครที่เป็นเทพๆจริงๆเนี่ยส่วนใหญ่ก็จะ เป็นพวกตัวละครที่ยังไงดีล่ะคือเรียกว่าระดับ rare นะแล้วก็ส่วนใหญ่ก็พวก limited ด้วยค่อนข้างจะหาใช้งานจริงๆเนี่ยค่อนข้างจะยากครับแต่แค่มีก็ถือว่าสบายแล้วนะขอประเดิมครับผมด้วยตัวของน้องอิโรฮะเลยอิโรฮะนะครับผมนะโอ้โหเรียกว่าถ้าเกิดใครมีเนี่ยสบายแล้วครับผมเพราะว่าสีฟ้านี่ปั้นอิโรฮะมาเนี่ยใช้ยาวได้เลยครับนะ ต่อไปครับผมชิโรโกะนะครับผมนะเป็นตัวละครเล่นค่าคอร์สลดเกราะแล้วก็มีการเพิ่ม cri rate ด้วยนะครับนะถือว่าโหดมากเลยนะ มุสกิปีใบครับผมค่าคอร์สถูกมากๆ และก็รัศมีการโจมตีกว้างมากครับผมนะใช้ได้ยาวเลยนะสีฟ้าที่ค่อนข้างจะถือว่ามีตัวโหดเยอะอยู่นะต่อไปครับผมตัวละครที่สามารถใช้แทนพอจะแทนได้บ้างนะครับผมนะก็จะมีใครบ้างจีเซครับนะก็เป็นตัวละครที่ช่วยในเรื่องของการทำ damage สีฟ้าวงกว้างนะครับผมนะสีฟ้านี่คือไม่ค่อยจะมีตัวละครโจมตีวงกว้างดีๆเท่าไหร่หรอกจีเซก็ถือว่าเป็นตัวละคร2ดาวที่ สามารถเป็นทางเลือกที่ดีนะครับนะคารินบันดี้ครับผมนะค่าคอร์สแพงไปนิดนึงแต่ก็ตีกว้างแล้วก็ไม่สนค่าพลังป้องกันด้วยนะครับ โคยุกิครับผมน้องแกตีกว้างมากๆนะแต่ว่านิสัยของน้องแกมันประเภท damage ประเภท buff random ครับนะก็คงต้องไปรอลุ้นในส่วนของ buff น้องแกอีกทีนึงนะแต่โดยส่วนตัวแล้วน้องแกก็ถือว่าเป็นตัวละครเคลียร์ด่านสีฟ้าที่ดีมากครับ ต่อมานะครับผมอาคาริปีใหม่ครับผมอันนี้ต้องบอกไว้ก่อนว่าน้องแกเป็นสาย support นะแต่น้องแกก็มาช่วยในเรื่องของการ buff กระสุนฟ้านะครับผมแล้วก็วางตำแหน่งดีๆเราสามารถให้น้องแกเป็นแทงได้ด้วยนะ ฮินาตะนะครับผมนะก็คล้ายๆกับตัวของคาริบันดี้ครับผมนะก็คือจะโจมตีรัศมีค่อนข้างจะกว้างเป็นตัว W นะครับผมนะก็เล็งดีๆก็เก็บได้หลายตัวเหมือนกันครับ ต่อมาครับตัวสุดท้ายครับอาซินะครับผมค่าคอถูกมากค่าคอ2ช่วยในเรื่องของการ run skill ได้ดีมากๆต่อมานะครับผมนะก็คือตัวละครครับผมสังกัดของสีม่วงกันบ้างนะครับสีม่วงนะครับผมนะก็จะมีตัวของน้องฮานาโกะนะครับผมซัมเมอร์นะครับผมนะและก็เลเงะนะครับผมนะคือทั้งสองตัวนี้เป็นตัวละครสีม่วงโจมตีก็คือสีม่วงเนี่ยมันสามารถโจมตีได้ทั้งสีแดงนะครับผมแล้วก็สีฟ้าครับแล้วก็สีม่วงด้วยกันเรียกว่าปั้นมา 1 ตัวนะครับผมลงได้ 3 สีเลยนะถือว่าคุ้มค่าแต่ก็แพ้ทางสีเหลืองสุดๆนะครับดังนั้นเนี่ยขอแค่ฝ่ายตรงข้ามไม่ใช่สีเหลืองเรามีตัวละครกระสุนสีม่วงนะครับผมก็สามารถใช้แทนได้นะครับนะ โดยเฉพาะตัวของคานาโกะครับผมค่าคอถูกมากแล้วก็ spam skill ได้ด้วยนะครับนะ แล้วก็ตัวของเลเงะนะครับผมนะอันนี้ก็คล้ายๆกับฮานาโกะนะเพียงแต่ว่าอาจจะไม่ดีเท่าตัวของฮานาโกะนะแล้วก็สุดท้ายก็คือน้องโมมิจินะครับซึ่งโมมิจิเนี่ยถ้าเกิดใครอยากจะปั้นก็ได้นะแต่โดยส่วนตัวแล้วผมไม่ค่อยนิยมเท่าไหร่หรอกเพราะว่าน้องแกโจมตีช้านะครับผมนะ ก็ประมาณนี้นะต่อไปครับผมพูดในส่วนของแท้งนะครับผมแท้งเนี่ยเราสามารถเอาใครไปเป็นแท้งก็ได้นะเพราะว่าแต่ละตัวก็ถือว่าโหดทั้งนั้นโดยตัวละครที่เราแนะนำนะครับผมก็เป็นแท้งที่เรียกว่าสามารถใช้ได้แบบตั้งแต่ต้นเกมเลยนะแต่ถ้าเกิดใครเป็นแท้งสายถึกนะครับผมนะแนะนำเป็นของป้องกันนะครับผมระดับ tier 4หรือ tier 5ขึ้นไปนะครับผมนะหากมีของป้องกันประมาณ tier 4หรือ tier 5ขึ้นไปเนี่ยตัวละครเราจะหนามากๆตัวละครที่เป็นแท้งสายป้องกันนะครับผมหลักๆก็จะมีตัวของฮารุกะนะครับผมนะตัวนี้เลยนะที่เป็นแท้งสายป้องกันนะครับส่วนที่เหลือเป็นแท้งสายหลบกันเยอะ นะ ยูกะนี่แนะนำนะครับผมนะของดีมากๆเลยไงก็อย่าลืมไปฟาร์มเศษ heart ครับผมนะเพื่อดันน้องแกขึ้น5ดาวปืน3ด้วยนะเราใช้น้องแกยาวๆได้แน่นอนนะแล้วก็ยืมอัพใส่ให้ครับผมให้น้องแกเป็น20นะครับผมแล้วก็หาของรักมาใส่ด้วยนะพอถ้าเกิดเราทำตามเงื่อนไขที่ครบยูกะจะอัปเกรดครับผมเป็น God ยูกะทันทีนะครับนะโกงมากเลยตัวละครตัวนี้นะตัวแจกฟรีที่เก่งมากครับต่อไปครับผมซึบากินะครับผมนะก็เป็นตัวละครที่เรานิยมมากครับผมในเรื่องของตัวละคร2ดาวสายแท้งนะครับนะเพราะว่าใช้งานง่ายมากนะไม่ต้องใส่ของโหดอะไรซึบากิก็เก่งโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะ ที่เหลือก็เป็นทัตสึโกะครับผม tank heal ได้นะครับผมนะแล้วก็ buff หลบหลีกได้ด้วยมารีครับผมนะเป็นแท้งที่สามารถโจมตีศัตรูออกมารวมกันได้นะครับนะ เวลาเจอศัตรูปุ๊บเราก็ดักศัตรูรวมๆกันครับและจากนั้นก็ค่อยเอา skill ครับผมยัด damage ไปหนักๆได้เลยนะ สุคุโยะครับผมนะจะตายยากมากครับผมนะเพราะน้องแกค่อนข้างจะมีอัดและเลือดเด้งได้ด้วยนะ ต่อไปครับผมเบียโกซัมเมอร์นะครับผมนะถ้ามีก็ถือว่าดีนะเพราะว่าน้องแกเมื่อหลบครบเนี่ยน้องแกก็จะได้ค่าคอได้ด้วยเป็นตัวละครที่เล่นค่าคอให้กับปาร์ตี้ครับยูกะกีฬาสีครับนะเป็นตัวละครที่กลางโลกกลาง barrier กับปาร์ตี้ด้วยนะ แล้วก็ฮารุกะครับผมนะเป็นตัวแท้งหนาๆหนึ่งตัวเลยครับ ต่อไปครับผมนะเราก็จะมาพูดในส่วนของสายฮิวสายสนับสนุนกันบ้างนะครับนะสายสนับสนุนครับผมนะก็จะมีใครบ้างก็จะมีตัวของฮิบาริอาโกะครับนะก็สามารถเอามาใช้งานได้ดีมากนะฟูกะนะครับผมนะเอาใช้กับพวกตัวละครค่าคอสูงๆนะครับผมนะใครมีก็จัดไปได้เลยครับฮารุกะนะครับผมอันนี้เอามาแค่เล่งค่าคอเท่านั้นนะ ต่อไปนะครับผมโคทามะนะครับผมนะต้องการตัว buff ใช่ไหมนี่แหละครับตอบโจทย์ที่ดีนะครับผมนะ ซาเตนลุยโกะครับผมสำหรับตัวซาเตนลุยโกะก็เป็นตัวที่ช่วยในเรื่องของการทำ damage แล้วก็ buff ในเวลาเดียวกันครับ ต่อไปก็เป็นตัวละครสาย heal แล้วนะครับนะสาย heal ครับผมก็จะมีโคโคนะนะครับผมนะตัว heal และก็ลดค่าคอร์สในเวลาเดียวกันครับฮานาเอะนะครับผมใน heal แบบต่อเนื่องนะครับผมนะก็ถือว่าโอเคอยู่นะโคฮารุตัว heal แบบฟรีๆนะครับผมนะ น้องแก heal auto ให้เราเลยถ้าเกิดเลือดเราต่ำกว่านะครับผมนะ และก็เซนะครับผมสุดยอดสาย heal ราคาถูกช่วยได้เยอะเลยนะครับโอชิโร่ซัมเมอร์ครับผมตัว buff attack เล็งค่า cost ครับผมมีตัวละครตัวนี้อยู่ในตี้ชีวิตสบายขึ้นแน่นอนครับ และก็ต่อไปครับผมน้อง ชินสึนะครับผมนะก็เป็นตัว heal ค่า cost หนักๆพร้อมรักษาสถานที่ปกติได้ด้วย และก็สุดท้ายครับผมชิกุเระออเซนครับผมตัวฮิวหมู่นะครับผมที่ถือว่าดีที่สุดณตอนนี้นะครับ อ่ะก็ประมาณนี้นะครับผมในส่วนของรวมตัวละครนะครับผมนะที่เขานิยมใช้ในการผ่านด่านมีอะไรบ้างก็ประมาณนี้นะ ขอย้ำอีกรอบนึงนะครับผมนะในเรื่องของตัวละครที่เอามาแนะนำนะครับผมนะมันเป็นแค่ความคิดเห็นส่วนตัวนะครับผมนะเพราะว่าเอาจริงเนี่ยเราถ้าเกิดของเราถึงอยู่นะใส่ตัวละครตัวไหนไม่ก็ผ่านหมดแหละครับหลักๆ แต่อันนี้คือจะประมาณว่าเฮ้ยของไม่ถึง แต่ก็ช่วยให้เราผ่านด่านได้ง่ายขึ้นตามไปด้วยนะ เราอาจจะไม่ต้องใส่ครบตัวละครตามนี้ด้วยครับผมเพราะว่าบางครั้งบางด่านมันมีบอสศัตรูครับผมที่เลือดเยอะกว่าผิดปกตินะครับผมนะก็อาจจะเปลี่ยนไปใส่พวกตัวละครที่เป็น damage 1 target นะครับผมนะติดไปด้วยก็ดีนะ เพราะว่าที่เราเอามาตรงส่วนนี้ก็จะเป็นเรื่องของการโจมตีประเภท damage ประเภทวงกลมนะครับผมหรือไม่ก็ support ทีมให้ทีมเล่นง่ายขึ้นเฉยๆนะครับนะแต่ถ้าเกิดเรามีนะครับผมนะตัวละครที่ damage หนักๆครับอย่างเช่นตัวของมิกะนะครับผมนะที่สามารถเป็นได้ทั้งแท้งและก็เป็นได้ทั้ง damage ในเวลาเดียวกัน เวลาเจอบอสปุ๊บเอามิกะเปิด damage ก็หายรวบแน่นอนนะครับนะ อ่ะโอเคครับผมก็ประมาณนี้นะ ในส่วนของคำแนะนำนะครับผมนะที่ใช้ในการตัวละครผ่านด่านนะครับนะขอขอบคุณครับที่รับฟังกันจนจบหากชอบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์กด subscribe ฝากกดติดตาม เป็นกำลังใจให้กับช่องเราด้วยนะครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ